สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องครับวันนี้มาอยู่กับผมครับ จินรถเกษตรซิ่งครับตอนนี้มาดูการขนคนและขนข้าวนะครับ ว่า ออกจากนานะครับ มาดู มาแล้วครับว่าจะแรงแค่ไหนไปแล้วครับ กระโดดกระโดดกระโดดกระพุดโอ้ บะแรงคลั่งเลยมาดู มาดูการขนข้าวและขนคนนะครับ ไปแล้ว โอ้ สุดจัดเลย มันรีวิวตอนวิ่งนิดนึงครับว่าใช้งานแบบไหนครับ สำหรับรถเกษตรซิ่ง ไปแล้วครับ โอ้แรงแต่ แรงแรงสั่งได้ โอ้มือเลี้ยวโค้งละโอ้ พับพับพับเลยหนู โอ้ เดี๋ยวมาติดตามชมตอนวิ่งครับว่าจะเสียงจะลั่นแค่ไหน เดี๋ยว ติดตามครับ ทีนี้จะมาดูการขนแบบแรงๆครับ ไปแล้วครับโอ้ แน่นอนจะนับเลยดูว่า นี่การใช้งานเลยนะครับ ตอนแรก เจ้าของบอกว่ามันจะ เป็นยังไงเนาะ พอมาได้ใช้ปั๊บถึงรู้ว่าโอ้โหไม่ธรรมดานะครับ สำหรับอีแตนคันนี้ครับ ในราคาเจ็ดหมื่น คุ้มเลยครับสุดคุ้มมากเลย โอ้ สุดจัดเลยมาดูการใช้งานจริงเลยครับ ตอนแรกๆนี่เจ้าของว่าโอ้มันจะคุ้มไหมการใช้งานอะไรเนี่ย แต่มาพอได้ใช้นี่โอ้ บันเทิงเลยถ้าได้ใช้นี่บันเทิงง่ายเลย โอ้แน่นอนครับนี่มารีวิวจริงเลยครับ การวิ่งการใส่พ่วง แรงเหลือๆครับโอ้โห โอ้ลั่นมากเลย โอ้โห สามแล้วเกียร์สามแล้วลงจะลงเกียร์สี่ โอ้ แน่นอนมาก โอ้มันไปลุยครูเล็กไปลุยครูครูเลยโอ้ ครูจะนับ โอ้ลั่นมากเลย น่ารมมากครับรอ ครับครู วิ่งแบบเร็วเลยครับ ในรีวิวจริงเลยครับการใช้งานเลยนะครับ โอ้แรงมาก ใช้งานจริงนะครับรีวิวตอนวิ่งให้ดูเลยครับแบบแรงเรือๆนะครับ คลิปนี้ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ จาก ช่องบ้านนอกครับจิ้น รถเกษตรซิ่งครับ สุดจัดประหลัดบอกจะเอามาหานเลยครับตอนนี้ จะเอามาหานเลยครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม โอ้ มือตันเนี่ยจิ้มจ้องโจ้สรุปสรุปมือว่ะ ไอ้คนขี่มายอมลงไอ้คนลงมายอมขี่ มือบ่ะมือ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 อู้ แรงมากเลย มีแต่คนชอบครับคันนี้มีแต่คนอยากได้ครับ มึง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  เครื่องสิบเอ็ดแรงนะครับ แต่เจ้าของอยากได้สิบห้าแรงนะครับ เดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่ครับ ใช้เครื่องนี้ให้พังไปก่อน โอ้มือรถรถเลอะรถแน่รถเลอะจักรยานดิ คันนี้โหดโอ้เสียงได้อรรถรสมาเลย สิบเอ็ดแรงนะตอนแรกๆเจ้าของว่าโอ้จะใช้งานยังไงเนาะเจ็ดหมื่นนี่เสียดายตังค์ พอใช้ไปใช้มานี่มีคนมาซื้อไม่ขายบัดนี้ถูกใจครับ สุดจัดมากคันนี้ โอ้ ไอระบบการคนนี่มาเลยครับ นี่อัด ไม่เต็มที่นะครับ แค่มาซ้อมดูก่อน แค่ครึ่งยังไม่ถึงครึ่งเลยครับเนี่ย
อยู่ในใจกันว่านี่อยู่นี่มัน
ดูท่อลั่นๆเลย ท่อสิบล้อครับนี่มารีวิวท่อปลายสิบล้อว่าจะโหดแค่ไหนครับ ดูครับ วันนี้จะมาชมท่อครับ จากการบรรทุกจริงครับใช้งานจริงครับ จากการขนข้าวครับว่าเสียงมันจะ ได้อรรถรสแค่ไหนครับติดตามชมครับ โอ้แต่เรางาม โอ้สุดยอดปรุ รอเท่ครับคันนี้ แบบ ลุยไปได้ทุกสถานที่นะครับ สุดจริงครับคันนี้สุดจริง เจ้าของชื่นชื่นชอบมากเลยว่ะ ต่อไปก็จะมีการแต่งนิดๆครับอย่างเช่นเครื่องเสียงครับ กำลังหางบอยู่ คลิปนี้ก็จบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ จาก รีวิวจากการใช้งานจริงและผ่านครับในราคาเจ็ดหมื่น ได้แต่ได้แต่ตัวรถมาแต่เครื่องนี้ต้องใส่เองครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ รับชมและกำลังจะรับชมครับขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามผมนะครับกินรถเซซิ่งครับ โซเคเคแม่ยื้อไงมา